แพะรับบาปในการจัดหาวัคซีนใช่ไหม
รัฐบาลกำลังหาแพะรับบาปในการจัดหาวัคซีนใช่ไหมและแพะรับบาปนั้นคือใคร
ข้อแรกเลยที่ต้องถอดรหัสก็คือว่าคำถามนี้ผู้สื่อข่าวได้มาจากที่มีสมาชิกพรรค ของภูมิใจไทยคุณสุประชัย
ครับ
ใจสมุทรไปโพสต์บอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าท่าน มีการโยนให้ท่านรองอนุทิน
ครับ
เป็นแพะรับบาปของการจัดหาวัคซีน ทำนองนั้น
ทั้งที่คุณอนุทินไม่ได้มีอำนาจในการจัดหาวัคซีนแต่ตั้งใจทำงานอย่างเข้มข้นที่สุด
ครับ
ตอนนี้คุณอนุทินกำลังกลายเป็นแพะ ร้อนชาไปทั้งรัฐสภายันประเทศไทยครับ เมื่อเกิดคำพูดของผู้นำประเทศเล็ดลอดออกมาจากการประชุมครม.ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ คุณจะทิ้งผมก็ได้ แต่ผมจะไม่ทิ้งคุณ กลายเป็นคำถามที่ทุกคนหันมาต้องการคำตอบ ว่า เสถียรภาพของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่นคลอนแล้วหรือไม่
แน่นอนครับการตั้งคำถามของนายกรัฐมนตรีต่อพรรคร่วมในครม.นั้นไม่ใช่เรื่องปกติ เป็นความจงใจอย่างใดอย่างหนึ่งที่พยายามที่จะหาคำตอบและก็จี้ไปที่พรรคร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้น Nation Insight วันนี้เราจะมาล้วงลึกลับฉบับทำเนียบ episode 2ครับ
รัฐนาวารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กำลังเจอลมแรงที่สุดที่นอกเหนือจากพายุ จากไวรัสโควิดนั่นคือพายุ ความไม่พอใจในการบริหารประเทศ และเป็นพายุที่ประชาชน มีอารมณ์เข้าไปใส่ว่ารัฐบาลทำงานแล้วล้มเหลว
ครับ
ต้องบอกว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่สุด
จริงมันเรื่องของโควิดที่กระจายอย่างดุเดือดคนติดเป็นหลักหมื่น
ครับ
ยอดผู้เสียชีวิตเป็นหลักร้อยเนี่ยกับเรื่องการเมืองเนี่ยจริงๆมันเกี่ยวโยงซึ่งกันและกัน
การบริหารการเมืองเป็นการบริหารความหวัง
ถูกต้อง
และบริหารความกินดีอยู่ดีของประชาชนแต่ตอนนี้ประชาชนอยู่ท่ามกลางทะเลของไวรัสวายร้าย
ครับ
และรัฐบาลจะพายเรือที่นำพาคนไทยออกจากทะเลแห่งไวรัสโรคร้ายนี้อย่างไร ถึงตอนนี้ความไม่มั่นใจความขาดศรัทธาของประชาชน ถาโถมเข้าไปใส่ทั้งนายกรัฐมนตรี
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและพรรคร่วมรัฐบาล
ครับแน่นอนครับสิ่งที่ทำให้เราต้องมาเจาะลึกล้วงลับล้วงลึก ในทำเนียบรัฐบาล episode 2ครั้งนี้ ส่งผลมาจาก คำถามสิ่งที่นายกพูดในครม.ที่ผ่านมา
ครับนายกรัฐมนตรีประชุมครม.มีการยกประเด็นว่าเรื่องของ การติดเชื้อ และประเด็นว่าด้วยเรื่องของคำถามของนักข่าว ที่ตั้งคำถามผ่านสำนักโฆษกไป 3-4 ข้อ
ครับ
และ ก็พูดขึ้นมาคำหนึ่ง ที่ต้องบอกว่าเป็นคำที่พรรคร่วมนิ่งกันทั้งครม.เราทุกคนช่วยกันทำงาน
ครับ
ผมไม่คิดว่าเป็นเวลาของการเล่นการเมืองครับ
อ๋อแสดงว่าคิดว่าคนอื่นเล่นค่อยว่ากัน
เปรี้ยงเดียวครับ
ถ้าท่านจะออกจากผมก็แล้วแต่ผมไม่ทิ้งคุณ พวกคุณจะทิ้งผมก็ตามใจ
ปึ้งเดียวครับ ทำอวาทะนี้ แรงแซงนะจ๊ะ
ครับ <laughs> แต่งไหนชาเลย
ถามว่าทำไม
ครับ
ถึงเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาครับ
ครับ
ประเด็นนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสภาวะ ที่ต้องบอกว่า นายกรัฐมนตรีตอนนี้ กำลังเจอพายุ หนักหน่วงที่สุด
ครับ
และพายุที่หนักหน่วงเกิดปัญหาและถาโถมเข้าไปในการทำงานระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลครับ และนายกจึงหยิบคำถามที่สื่อซักถามเหล่านั้น ออกไป โยนไปใส่ครม.ให้พิจารณาแล้วคำถามนั้นคืออะไร
คือแน่นอนครับคำถามที่ผู้สื่อข่าวส่งไปเนี่ย นายกไม่จำเป็นต้องอ่านให้ครม.ฟังก็ได้เพราะไม่ใช่เป็นวาระครม.นะแต่การที่นายกหยิบคำถามขึ้นมาอ่านนั้น
ครับ
แสดงว่าจงใจที่จะสื่อกับพรรคร่วม
ถูก
ว่าตัวเองเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ อย่างที่บอกเมื่อกี้บอกแล้วก็มีบทจบมีคำตอบอยู่แล้วในคำพูดเมื่อกี้
ครับ
ว่าไม่ได้ทำงานคนเดียวร่วมกันทำงานคุณจะทิ้งผมก็แล้วแต่มันมาจาก4คำถามของผู้สื่อข่าว ดังนี้
ประเด็นแรก
แพะรับบาปในการจัดหาวัคซีนใช่ไหม
รัฐบาลกำลังหาแพะรับบาปในการจัดหาวัคซีนใช่ไหมและแพะรับบาปนั้นคือใคร
ข้อแรกเลยที่ต้องถอดรหัสก็คือว่าคำถามนี้ผู้สื่อข่าวได้มาจากที่มีสมาชิกพรรค ของภูมิใจไทยคุณสุประชัย
ครับ
ใจสมุทรไปโพสต์บอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าท่าน มีการโยนให้ท่านรองอนุทิน
ครับ
เป็นแพะรับบาปของการจัดหาวัคซีน ทำนองนั้น
ทั้งที่คุณอนุทินไม่ได้มีอำนาจในการจัดหาวัคซีนแต่ตั้งใจทำงานอย่างเข้มข้นที่สุด
ครับ
ตอนนี้คุณอนุทินกำลังกลายเป็นแพะ นี่เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นต่อมาคำถามว่าขณะนี้ในการทำงานของรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลลอยตัวแล้วใช่ไหม
ครับก็นี่ก็เป็นคำถามของผู้สื่อข่าวในคำถามที่สองว่าพรรคร่วมรัฐบาลลอยตัวเนี่ยจริงๆอ่ะ ลึกๆแล้วคือนายกอยากถามพวกคุณนั่นแหละ คือแต่ว่า
แกะรหัสในการดึงคำถามจากนักข่าวโยนไปใส่ครม.
เพราะพี่โอต้องเข้าใจว่าเวลานักข่าวถามเนี่ยเขาไม่ใช่ถาม4ข้อ
ถูก
เขาถามเป็น10คนเป็น10 ข้อแต่นายกเลือกออกมา4ข้อเนี่ย
ใช่ หน่วยงาน ในสังกัดโฆษกคัดไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือแนวคำถามครับ
คือเลือกข้อ2เนี่ยเหมือนนายกตรงใจนายกที่จะถามพรรคร่วมด้วยพรรคร่วมรัฐบาลลอยตัวใช่ไหม
ครับ
พวกคุณต่างๆที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยกำลังที่จะลอยตัวให้ผมโดดเดี่ยวใช่ไหมให้ผมทำงานคนเดียวใช่ไหม
ครับ
ทำนองนั้น
การเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยถอนตัวจากครม.ตอนนี้มีเสียงเรียกร้องให้เขาถอนตัวท่านจะทำอย่างไร
ครับ
คำถาม
ไอ้นั่นก็เหมือนกัน
นี่เป็นการโยนไปบอกว่า
ไอ้นี้ก็เหมือนกัน
ผมรู้ว่ามีเสียงเรียกร้องให้พวกคุณถอนตัวจากครม.ผมรู้
ก็ถามต่อไปพวกคุณคิดแบบนี้ไหม
ใช่
คือนั้นคือจงใจถามว่าพวกคุณคิดแบบที่เขาเสนอแนะไหมว่า ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เนี่ยกำลังจะถอนตัวหรือว่าคิดจะถอนตัวคุณคิดไหม นั่นคือสิ่งที่เอ่ยอ้างคำถามของผู้สื่อข่าวมาบอกกับพรรคร่วม
ครับ และสุดท้ายในรหัสคำถาม
ครับ
ที่โยนไป ว่านายกรัฐมนตรีถูกโดดเดี่ยวจากพรรคร่วมรัฐบาลแล้วใช่หรือไม่ การโยนคำถามไปเป็นแบบนี้ ด้วยน้ำเสียงและอารมณ์ที่ต้องบอกว่าเครียด และกระบวนการโยนคำถาม แบบนี้ออกไปให้ครม.ลึกลับ ฉบับทำเนียบเนี่ย เราพบว่า
ครับ
นายกรัฐมนตรีได้จัดเตรียมเอกสารในกระบวนการทำงานเพื่อชี้แจงต่อรัฐมนตรี ว่ากระบวนการทำงานของนายกเป็นอย่างไรมีลำดับขั้นการทำงานเป็นฉากฉากฉาก
อืม
ถึงบอกว่าผมไม่ได้ทำงานคนเดียว แปลง่ายๆในหลักทางการเมืองและยุทธวิธีผมรู้ ว่ามีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
อืม
คุณจะทิ้งผม
ก็เชิญ
หรือไม่ก็แล้วแต่คุณ แต่ผมไม่ทิ้งคุณ
อืม
ภาษานักเลงเขาเรียกวัดใจ ภาษากลเกมทางการเมืองเขาเรียกรู้ทัน
อืม
และโยนคำถามเหล่านั้นไปใส่พรรคร่วมทันทีและพรรคร่วมตอบคำถามนี้ว่าอย่างไร
และวันนี้ก็ทุกพรรคร่วมหลักๆโดยเฉพาะสองพรรคใหญ่พรรค ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย
ครับ
ต้องออกมาพูดเลยแต่ครม.อาจจะไม่พูดแต่ข้างนอกต้องพูดแล้วเพราะมันพุ่งตรงเลยหัวหน้าพรรค
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
หินร้อนที่สุดในการดูแล ต่อสู้กับโควิดในขณะนี้บอกว่า
ไม่เคยคิดนะครับ และแน่นอนว่าพรรคภูมิใจไทยยังมั่นคงเหนียวแน่นอยู่ร่วมรัฐบาลยาวจนครบวาระโอ้หวานนะ หวานไหม
โอ้โห ไม่เคยคิดนะครับ
ไม่เคยคิดนะครับ
และแน่นอนว่าพรรคภูมิใจไทยยังมั่นคงเหนียวแน่นจะอยู่ร่วมรัฐบาลจนครบวาระ โอ้ มั่นคง
ครับ
แน่นอน ประกาศไว้แล้ว เชื่อใจได้
มีอีกท่านหนึ่งระดับ
ต่อมา เลขาธิการพรรค
เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยพูดว่า พรรคภูมิใจไทยไม่เคยคิดเรื่องที่จะทิ้งรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคือไม่ทิ้งรัฐบาลและไม่ทิ้งนายกรัฐมนตรีให้โดดเดี่ยวหรือว่าออกจากพรรคร่วมพูดเหมือนกับหัวหน้าพรรคพูดเหมือนจะคุยกันมาก่อน
แรงกระเพื่อมเกิดขึ้น มันต้องตอบต่อสาธารณะ มาดูอีกคนหนึ่ง
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกันที่เป็นแกนคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์บอกว่าอย่างไร
คุณจุรินทร์อาจไม่พูดตรงแบบภูมิใจไทยทั้งสองท่าน แต่พูดเชิงภาพให้ความอบอุ่นนิดหน่อย
ครับ
เห็นใจท่านนายกเพราะทำงานหนัก และต้องแบกรับทุกปัญหา
ครับ
ซึ่งนายกก็พูดแล้วว่าขอให้ทุกฝ่ายอดทนส่วนไม่ว่าใครร่วมทั้งผมนั้นก็จะทำงานใหญ่ก็ต้องหนักแน่นทำงานใหญ่ต้องหนักแน่นไม่ว่าตัวเองหรือว่าใครแล้วแต่
ครับ
ไม่ซ้ำเติมวิกฤตและไม่โกงขอบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่พูดมากตรงไปตรงมา
แปลว่าอะไร
แปลว่า
พรรคประชาธิปัตย์ไม่พูดมากตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมาดูไว้นะ
ครับ
ผมว่าวาทะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ไม่พูดมากตรงไปตรงมาถ้าจะอยู่ก็อยู่
ถ้าไม่อยู่ก็บอก
ถ้าไม่อยู่ก็จะบอกนี่คือคนตรงไปตรงมา
เอาแล้วเมื่อกี้พรรคเมื่อกี้ไม่ตรงไปตรงมาเหรอเขาก็ตรงไปตรงมาเหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้
แต่พรรคนั้นเขาบอกแล้วเขาไม่ทิ้ง
แต่เกมการเมืองเวลา พายุมันจะถล่มเข้ามาเขาจะถอนเขาจะถอดเขาจะถอย เขาไม่ได้บอกกันล่วงหน้าหรอกครับ
เอาเป็นว่านะสิ่งที่สองพรรคพูดนะครับคือพูดณวันนี้
ครับ
พูดณเวลานี้แต่ถ้าวันหนึ่งสถานการณ์เปลี่ยนหรือว่าอะไรแล้วแต่ในทางการเมืองเนี่ยปรับได้ตลอดเวลานะครับ
คนที่เป็นเซียนการเมืองที่บอกนัยยะ ในประเด็นการเมือง ที่ร้อนกันทั้งทำเนียบรัฐบาลในวงครม.และร้อนไปทั้งสภากาแฟรวมถึงรัฐสภาวันนี้คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
อันนี้ถือว่าวิเคราะห์จากสถานการณ์
อดีตรองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
นายกแค่พูดดักคอว่าหากจะไปก็ไป
ดีดูนะ นายกเนี่ยแค่พูดดักคอ ว่าหากจะไปก็ไปเถอะ
แต่เชื่อว่าไม่มีใครกล้าไปแน่โอ้ยฟันธงไม่
ส
สองพรรค
องพรรคพูดตรงกันเปี้ยเลย
ไม่กล้าไปเหรอจริงเหรอ
ทำไม
เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนทุกพรรคล้วนบอบช้ำหากพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวจะเกิดสุญญากาศทางการเมืองรัฐบาลไปไม่ได้แน่นอนก็ต้องยุบสภา และเมื่อยุบสภาจะทำให้ขาดรัฐบาลในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นทั้งภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ตอนนี้เสียงอยู่มันประชาธิปัตย์ 50ภูมิใจไทย61เนี่ยที่นั่งเนี่ยหากไปลงเลือกตั้งในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีทางชนะคือประเมินว่า
50 ถึง 60
ไม่มีใครกล้าเพราะถ้าออกไปเนี่ยนายกยุบสภาแล้วสองพรรคนี้เลือกตั้งกลับมาเนี่ยก็จะแพ้เอาแค่นี้
นี่เป็นประเด็นที่เซียนการเมือง ประเมินและเซียนการเมืองนี้ไม่ใช่เซียนธรรมดาครับ
ครับ
เซียนเหยียบหิมะไร้ล่องลอยเช่นเดียวกันขาหนึ่งรู้ในพรรคร่วมขาหนึ่งทายาทสองคนไปอยู่ในพรรคร่วมอีกเช่นเดียวกัน อ่านสัญญาณออกว่าพรรคร่วมก็ไม่กล้าแต่ถามนายกรู้ไหมถึงพูดดักคอคือรู้ และลมการเมืองว่าด้วยเรื่องของการถอนตัวออกจากรัฐบาล
ครับ
ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นมาหลายลอกจากเสียงเรียกร้องจากแรงกดดันทั้งในการเมืองเองและ นอกเวทีของสภา
ครับ
ที่ไหนมีควัน ที่นั่นมีไฟ แสดงว่าไฟว่าด้วยเรื่องของความไม่พอใจในกระบวนการทำงานของรัฐบาล ในสายตาพรรคร่วม มีครับ และมันมีเพราะอะไรครับ เพราะปัญหาว่าด้วยเรื่องการบริหารจัดการแก้ปัญหาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสวายร้ายโควิดนี่ไง ถึงทำให้เกิดควันจากไฟที่สุมอยู่ข้างในครับมาดูไฟ ที่สุมจากผลงานการทำงานครับประเด็นแรกเกิดความผิดพลาดในกระบวนการทำงานจนทำให้คนติดเชื้อมากมายเพราะ วัคซีนมีน้อย
ครับ
การซื้อวัคซีนเข้ามาน้อยมากๆในมือเหลือเท่าไหร่พี่วี ชิโนแวค11 ล้านแอสตราเซเนกา8 ล้าน
ครับ
1ไฟเซอร์ตกลงยังไม่มามาปลายปีนู่น
เพิ่งเซ็น
โมเดอร์นาทางเลือก5 ล้านยังไม่มา
ครับ
ซิโนฟาร์มของเอกชนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ครับ
1 ล้านโดส10 ล้านโดสยังไม่มา
ทยอยมาชิโนฟาร์มทยอยมา
มีอยู่ในมือแค่นั้นแหละครับ ต่อมา คนติดหลักหมื่นเสียชีวิตจาก10กลายเป็นร้อย
อือฮึ
นี่คือผลงานที่ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดจากกระบวนการทำงาน
ครับ
และเป็นกระดานหกให้ถอนตัวดูสถิติติดเชื้อวันนี้
10 21
13,000 เสียชีวิต
108
08 นี่ไม่นับนอนรายทางอยู่ข้างทาง ไม่สามารถเอาคนเสียชีวิต จากข้างทางในมหานคร ไปจัดการได้มันสะท้อนถึงความล้มเหลวความผิดพลาดปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่มากๆพื้นที่ระบาดเพิ่มขึ้น
แน่นอน
นำไปสู่การล็อกดาวน์รายจังหวัดและทั้งประเทศครับ
ครับ
เมื่อวานเราเอาสถิติตัวเลขจากเหลืองๆส้มๆมาเป็นแดงตกใจกันไปหมดเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
มันไม่เห็น
ทั้ง4ปัจจัยหลักๆนี้บ่งบอกถึงความผิดพลาดส่วนจะผิดพลาดจากใครแล้วแต่มันเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้น
ถูก
นักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆเมื่อเห็นตัวแปรผิดพลาดนี้แล้วแต่เนี่ยอยู่ที่จังหวะแต่ละคนอยู่ที่จังหวะแต่ละพรรคจะตัดสินใจยังไงรวมถึงท่านนายกด้วย
ครับ กระบวนการทำงานในที่ผ่านมามันถึงสะท้อนปัญหาและอีกเรื่องหนึ่งที่มีการคุยในที่ประชุมครม.สะท้อนถึง ปัญหาที่คนไทยยังไม่รู้และสะท้อนปัญหาในกระบวนการจัดการของภาครัฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รายงานในที่ประชุมครม.ว่าอัตราการครองเตียง ในเมืองหลวงของเราเนี่ย เข้าภาวะที่ วิกฤตจนไม่อาจรองรับแล้วต้องหากรรมวิธีกระจายคน ออกไปสู่ภูมิลำเนาตัวเองหากว่าติดเชื้อครับ
คือเตียงโรงพยาบาลในกทมเนี่ยรับไม่ไหว ก็คือวิกฤตนั่นเองครับเพราะฉะนั้นจะพูดแบบนั้นก็อาจจะใครไม่เชื่อให้ดูตัวเลขดีกว่านะครับนี่คือเตียงในกทมและปริมณฑลแต่ละประเภทของเตียงตั้งแต่ห้องความดันลบนะ modify ห้องความดันลบห้อง
ครับ ครับ
ICU รวมห้องแยกห้องสามัญ hospitel เตียงสนามที่ยังพอเหลืออยู่นะก็มีห้อง ICU รวมที่เหลืออยู่28เตียงอย่างอื่นนี่ติดลบหมดเลยฮะเกินกำลังหมดแล้ว
ดู พี่วี ดูไม่ชัดผมขยายให้ดู เตียงทั้งหมดประเภทเตียงนะทั้งหมดเนี่ย
ถูกต้อง
36,457 เตียง
ฮะ
ดูนะ ครองเตียงทั้งหมดเต็มเอียดหมดเลย 35,045 เตียง
เหลือ
นี่นับรวมนะห้องความดันลบนะครับห้อง ICU รวมห้องแยกห้องสามัญ hospitel เหลือเตียงว่างทั้งหมดติดลบหมดนะ เตียงว่างทั้งหมดอยู่เหลือจุดเดียว
ICU รวมเนี่ยเหลือและที่มากว่าเหลือ 1,412 เนี่ยมันเหลือมาจากนี้ครับพี่โอ
ครับ
เหลือมาจาก hospitel
hospitel ครับ
hospitel เป็นผู้ป่วยเขียว หัวใจตอนนี้ก็คือผู้ป่วยหนักที่ไม่มีเตียงให้รองผู้ป่วยหนักต้องใช้พวกนี้ครับ
ครับ
ต้องใช้ห้องพวกนี้ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันเลย100ไปแล้ว
ดูอัตรานะพี่วี เลย 100% บางที่110ครับ มันสะท้อนถึงปัญหาว่าวิกฤตครับในกระบวนการทำงานของรัฐบาลเราไม่มีเตียงสถานการณ์แบบนี้บอกเราว่ากระบวนการทำงานของรัฐนาวา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ยุ่งครับ แล้วที่ยุ่ง มันถาโถมเข้าไปใส่อยู่คนเดียวครับ คนคนนั้นคือคนที่พูดว่า คุณจะทิ้งผมผมก็ไม่ว่าแต่ผมไม่ทิ้งคุณ
ครับเพราะต้องบอกตอนนี้นะฮะปัจจัยต่างๆก็พุ่งมาที่คนคนเดียวเพราะนั้นไม่แปลกที่นายกจะหยิบคำถามของผู้สื่อข่าว เพื่อต้องการให้พรรคร่วมรู้ ว่าตัวเรานี้ตัวท่านนายกนี้คิดอย่างไรและพยายามบอกว่าท่านนายกเองก็รู้ด้วยนะว่าพรรคร่วมนั้นกำลังคิดอะไรส่วนคุณจะทำหรือไม่เป็นเรื่องของคุณ
ภาวะแบบนี้เราถึงบอกว่านายกอยู่ในภาวะที่ถูกสกรัมจากรอบทิศ ติดเชื้อถูกทิ้งคนตายสูง
ครับ
ฉีดวัคซีนไม่คืบหน้าวัคซีนไม่มีคุณภาพขาดความโปร่งใสในบางโครงการและกำลังเดินเข้าไปสู่ตัวหนึ่ง การซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าไม่ไว้วางใจและไม่ดักคอไว้ก่อน
ครับ
เกิดอปฏิกิริยาอะไรขึ้นมา อาจจะคาเวที
เพราะฉะนั้นตัวแปรเรื่องของฝ่ายค้านว่าจะตัดสินใจซักฟอกใครบ้างก็จะเป็นตัวแปรเป็นเหตุผลอีกสำคัญที่จะชี้ชะตาว่าสองพรรคร่วมนั้นจะถอนตัวไม่ถอนตัวณเวลานี้ยืนยันได้ว่าไม่ถอนตัวแต่ถ้ามีกระแสกดดันจากม็อบมีกระแสจากสังคมโซเชียลมีเดียมีกระแสกดดันจากเรื่องซักฟอกถึงตอนนั้น ค่อยมาถามอีกทีคำตอบอาจจะไม่ใช่เช่นวันนี้
ประเด็นหนึ่งหลังจากที่มี คำพูดที่เป็นวาทะคุณจะทิ้งผมก็แล้วแต่คุณนี่แหละ คำถามคือทำไมนายกต้องพูดแบบนั้น ประเด็นหนึ่งที่ได้รับการพูดคุยเล็ดลอดกันออกมาบอกว่าเพื่อให้รู้ว่า
ว่ายังไงครับ ลึกลับนะ
นายกรู้ ว่ามีอารมณ์มีแรงกดดันเข้าไปทำให้พรรคแต่ละพรรคประชุมพิจารณาร่วมกันว่าจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้
ครับ
ประเด็นต่อมา นายกรัฐมนตรีประเมินแล้วว่าจะแก้ปัญหาว่าด้วยเรื่องของการปรับเปลี่ยนเก้าอี้รัฐมนตรีในสถานการณ์แบบนี้โดยไม่ส่งสัญญาณออกไปก่อนนั้น จะทำให้บริหารการเมืองยาก และถ้าจะรักษามิตรภาพในการบริหารจัดการประเทศได้เดินหน้าไปได้ต้องส่งสัญญาณออกไปแบบนี้และจะอาศัยเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจค่อยเป็นกระดานหกในการปรับครม.
มีคนถามพี่โอมีคนถามว่าเมื่อเกิดอาการตึงเครียดในพรรคร่วมแบบนี้ทางออกเพื่อประคับประคองนาวาให้อยู่ครบเทอม ต้องทำยังไง
มันมีทางเดียวครับ
คือ
กลับไปดูหลักปรัชญา ชาญดาวิน บอกออกมา นมนานมาแล้วแต่ใช้ได้ในปัจจุบันครับ ผู้ที่จะอยู่รอด ไม่ได้หมายความว่าแข็งแกร่งที่สุดหรือฉลาดที่สุดครับ แต่ปรับตัวได้ดีที่สุดในทุกการเปลี่ยนแปลงครับ มันบอกเรา ว่ารัฐบาลจะต้องปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้ แล้วนาวานี้จะแก้ปัญหาได้
ก็ต้องไปคิดเรื่องปรับครม.ถ้าจะอยู่ต่อแบบนี้แต่ถ้าอยู่แบบนี้ ถ้าอยู่แบบนี้โดยไม่ทำอะไรเลย ไม่ต้องคิดว่าใครทิ้งใครใครถอนใครครับคือไปทั้งยวงครับ
ถูกต้องครับ
ไปทั้งคณะแน่นอนครับ
เรือเล็กๆที่พายอยู่ท่ามกลางพายุ ในกระบวนการทำงานแบบเดิมต่างคนต่างพายต่างคนต่างทำจะฟันฝ่าอุปสรรคพายุเหล่านี้ไปได้อย่างไรและประชาชนคนไทย จะคิดกันอย่างไร มันตอบ ในท้ายที่สุดได้ทุกเรื่อง
แน่นอนครับย่อมนายกรัฐมนตรีย่อมมีทางออกว่าจะจัดการปัญหาความขัดแย้งหรือว่าข้อสงสัยกับพรรคร่วมอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วจะหาทางออกอะไรนั้นให้นึกถึงว่าทางออกนั้น เป็นประโยชน์กับประชาชนส่วนรวมหรือไม่ครับ
ครับขอบคุณ2บก.พี่โอกับพี่วีด้วยนะครับอันนี้ชอบคือจะออกทางไหนอ่ะ